เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่า เออเสียดายอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เก็บ เอ่อ อันนี้ไว้ แล้วก็ไม่เล่นตอนอัปเดตที่แล้ว อัปเดตแล้วไม่เล่นพลาดไปเลย ก็เลยไม่ได้มีแบบกระป๋องเยอะ ไม่เป็นไร แต่น้อยก็มียี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บาททองแล้วกันนะ สุ่มสั้นๆ คลิปมันสั้น แต่ <laughs> อะไรก็ อย่าเสียดายมาก แล้วมันการันตีเลย โอ้โห ไม่ได้เก็บไว้ มาดิว่าต้องสุ่มแล้ว สุ่มเลย มาถึงก็สุ่มเลย ไม่ต้องทำดังนั้นนะ <laughs> มาถึงก็สุ่มเลย สุ่มเลย โอ้ย เกือบ ยี่สิบสองบาทดูดิ โอ้โห การันตีด้วย โอ้ จะออกสักตัวหนึ่ง ไม่ ไม่มี ไม่ได้เก็บไว้ โหย บาท กระป๋องหมดตูดแล้ว <laughs> หมดตูดแต่รอบที่แล้วแล้ว แต่ไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยว เดี๋ยวลงพร้อมกับคลิปนี้ พอๆคลิปนี้แหละ คลิปอีกคลิป คลิปกาชาอันนั้นลงแล้วก็คลิปนี้ก็จะลงต่อ นั่นแหละ อืม แล้วก็เห็นแล้ว ตอนนั้นลืมลงนี่แหละ ไม่ยาวคลิปนี้สั้นๆ สุ่มกาชา โอ้ มันจะแรงเยียวดิเฮ้ย เอาตัวอีเวนต์ออกมาก็ได้ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันอะไรเงี้ย ตัว rare event ก็ได้อะไรเงี้ย โอ้โห ไม่มีเลย ไม่อยากจะเชื่อฮะ โอ้โห อย่างเกลือ ออกมาสักที โอ้ แรงแล้ว แรงตัวอีเวนต์ก็ได้เนี่ย เอา เอา เอานั้นมาเก็บก็ได้เนี่ย เก็บคอลเลกชันก็ได้อะ มาเถอะ ตัว rare ก็ได้ โอ้โห ไม่ใช่ rare อันนี้ โอ้ rare ล้วนอีกแล้ว จะเก็บ over สักตัวก็ได้อะไรเงี้ย over ก็ได้เก็บคอลเลกชันหน่อย โอ้ rare เลย sonic ออกมาเลย Shadow ใครก็ได้มาเถอะ โอ้โห นี่อีกแล้ว มันจะปีน จะปีนบันไดเล็กหนา <laughs> จะปีนเดินไม้ไผ่เล็กหนาเนี่ย โอ้ ซูชิอีก โอ้ super rare ก็ดีขึ้นแต่แบบต้องการ อูเบอร์ โอ้ เนิร์ดแคทอีกแล้ว โอ้ มาทำไม โอ้โห อย่างเกลือแรล้วนเลย ยี่สิบ โอ้ย การันตีทำไมไม่ได้สุ่มวะ ไม่ทองเลย โอ้ย นี่มาทำหาเลยวะ โอ้ย เกลือ เกลือแดก เกลือแล้ว เกลือ โอ้โห โอ้ย ลุงงี้เก็บบัตรดีกว่า เก็บกระป๋องไว้ดีกว่า ไม่มีพอแล้ว อืม ทองไม่มีเลย โอ้ย โคทัสสึอีกแล้ว อืมอืมมา ออกมาเถอะ โอ้ยโอนิวจิมาทำไมเนี่ย เหลืออีกสี่สุดท้ายแล้ว ไม่ออกเลยตัวอีเวนต์สักตัวเลยอ่ะมันจะออกแต่ตัวเดิมไม่ได้อะขออะไรเอาตัวอีเวนต์ก็ได้ โอ้โห ไม่ออกอะไรอย่างงี้ โอ้เกลืออีกแล้วอย่างเงี้ย กาชาเกลือของแท้อะไรเงี้ย โอเค เกลืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเดิมอีกต่างหาก เอาตัวที่มัน เอาหนึ่งน้อย super rare ดีๆก็ได้อย่างเงี้ย ออกมาเถอะ กี้ก็มี โอ้โหโป๊กเกอร์เคสอีกแล้วเอา สุดท้ายแล้ว ไม่มีต่อแล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ยยังมีอีกเอาดิ ก็ไม่ออกเหมือนเดิม นั่นแหละ <laughs> ดูก็รู้ โอ้ลดอีกดิวะลดอีก ไม่มี โอ้ การันตีแล้วเนี่ย โอ้โหลดราคาอีก โอ้ มันพลาดได้ยังไงวะ โอ้ ท้อวะ โอ้อย่างท้อไอ้เกลืออีกแล้ว โอ้โห รู้งี้เก็บมาการันตีดีกว่าเดี๋ยว โอ้โห ไม่พอแล้วเว้ย